า สี่ สาม สอง คิว action
กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ อะยังมหานาโคอิทิมันโตชุติมันโตอิมินาสักการเรนะ มหานาโคปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ อะยังมหานาคีอิทธิมันโตชุติมันโตอิมินาสักการเรนะมหานาคีปูเชมิ สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก พรหมโลกณวังนาคินคำชะโนดแห่งนี้ เพื่อไปทำพิธีที่วังนาคี ในการ ขออาราธนาสิ่งต่างๆที่ได้สูญหายจากวังนาคีไป ขอทำน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นี้นำสมบัติของ บาดาลคืนมาจากมนุษย์และนาคนาคราชที่ ประพฤติไม่ดีขโมย เพชรพญานาค เพชรนาคาของเราเรานาคราชทั้งหลาย ขอพระองค์ทั้งสองโปรดอำนวยอวยพรด้วยเถิด
จบ
ครับ ครับ
ของฮาร์ดต่อสา